สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาเมษราศีเมษเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎานี้เลยนะครับ ซึ่งต้องขออภัยจริงๆนะครับที่มาช้านะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะเอาไปปรับใช้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเอานะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับที่มาช้านะครับ เนื่องจาก manage เวลาอาจจะยังไม่เป๊ะเท่าไหร่เนาะแต่เดือนหน้าก็จะพยายามเร่งให้เร็วขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีระบบ membership เข้ามาแล้วนะครับ ก็น่าจะมีเวลาทำคลิปให้กับทุกท่านนะครับ อย่างเต็มที่เต็ม steam นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะ แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับจากทางช่องของโดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vlog Pick a Card นะครับ ซึ่ง Vlog ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนเนาะก็เดี๋ยวอาจจะมีช่วงเวลาที่ ไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไปออกกิจกรรม หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีนะครับก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับว่ามียังไงเนาะก็กดกระดิ่งกันไว้แล้วกันนะครับ และอาจจะมีการดูดวงออนไลน์เนาะหมายถึงว่าอาจจะมีการ ทำเป็น YouTube Live หรือ Facebook Live นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะแจ้งทาง Community อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นประชาสัมพันธ์คร่าวๆนะ แต่อยากมีเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้เจอทุกท่านนานแล้วนะครับ ก็สามารถ ติดตามได้นะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะอย่างที่บอกเลยนะครับ ชื่อเดียวกับช่องนะครับ เพราะว่า Content หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็จะถูกแชร์ไปที่ทาง Community และก็ทาง Facebook Page ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามดูทั้ง 2 ช่องทางเลยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวเมษเนาะ ให้อิงจากลัคนาเป็นหลักนะครับ โดไม่รับผูกลัคนาเนาะแต่ถามว่าซึ่งทุกวันนี้มันก็มีเว็บไซต์อยู่ 2-3 เว็บเนาะที่ผูกลัคนาได้นะครับ ก็สามารถไปผูกกันได้เลยนะครับ The Empress นะครับ ชาวเมษนะ Two of Wands Six of Cups The Magician The Lovers อู้ อู้ตาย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  ชาวเมษ ชาวเมษทำไมคุณปังจังเลยล่ะ <laughs> The Hermit Ace of Cups นะครับ Four of Swords นะครับ Six of Cups ไพ่ขึ้นสวยจังเลย Two of Pentacles อ่ะ โอเค อย่างแรกก่อนเลยเนาะ สิ่งแรกที่เราต้องบอกกับชาวเมษนะครับ ก็คือว่าอย่างนี้ โดยรวมอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าดีมากมาก แหมยาลัคนาทันไหมแต่ถ้าราศีโดอยู่อันนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าลัคนานี่อีกที่หนึ่งนะซึ่งเวลาดูโดจะกำชับเสมอนะครับไม่ใช่ว่าโดอ่าน บอกว่าเมษดีแล้วจะ ยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับหรือเกิดช่วงนี้อะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าขอให้อิงจากลัคนาก่อนนะ ถ้าไม่มั่นใจค่อยไปดูราศีนะครับ ไม่ทราบลัคนาจริงๆเลยอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะแต่ในส่วนของชาวเมษเนาะเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกเลยช่วงนี้มันเป็นขึ้นคำว่าดวงอุปถัมภ์ ผู้อุปถัมภ์มาเยอะมาเต็มหรือเป็นการที่เราคาดหวังในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ด้วยนะ หรือเราอยากได้รับการยอมรับซึ่งถามว่ามันจะได้รับการยอมรับก็ต่อเมื่อ คุณโชว์ศักยภาพของคุณ เหนื่อยแต่ดี เหนื่อยแต่ดี ยังเหนื่อยอยู่ ช่วงนี้ก็พอประมาณเนาะThe Empress ขึ้นมาแต่แรก ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าพอประมาณอยู่แบบพอดีพอดีกับตัวเองไม่หวือหวาเกินไปแต่ถามว่า ก็ ถามว่าอู้ฟู่ไหมก็ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็จะถือว่าแบบหลายๆอย่างก็ดูคล่องตัวดู flow นะครับค่อนข้าง happy นะปิดเดือนได้ค่อนข้างสวยนะครับต้องบอกก่อนเลยบางคนนะมี plan ในเรื่องของการทำ job เสริมด้วยนะครับคิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ ฟรีแลนซ์ซะทีเดียวสำหรับบางคนที่ทำฟรีแลนซ์อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า เหมือนรายได้คุณจะเข้ามาหลากหลายทางมากขึ้นอะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณด้วยไงพอขึ้นมาแต่แรกเลย ในมันเหมือนกับว่าต้องงัด skill ออกมาแล้วเหมือนใช้ศิลปะการอยู่กับคนนะครับก็คือมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบ งานที่เน้นในเรื่องของการใช้ความคิดงานที่เกี่ยวกับตำราวิชาการอะไรอย่างเงี้ยงานที่เกี่ยวกับของประดับเครื่องประดับความสวยความงามเครื่องประดับตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย accessory ผู้หญิงอ่ะ ค่อนข้างดีนะครับงานที่เกี่ยวกับของกินของบริโภคของใช้เนาะงานที่เป็นในเรื่องของ ต้องติดต่อกับคน contact กับคนงานเซลล์อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับพวก marketing ทำ PR งานที่ต้องแบบ จะบอกว่าครูบาอาจารย์ได้ไหมก็ไม่เชิง อาจจะเป็นติวเตอร์ก็ได้ ประมาณนั้น ถามว่าสอนไหมก็มันคงไม่เต็ม steam ขนาดนั้นนะครับ แต่โดยรวมอ่ะคือเหมือนใช้ได้ค่อนข้างโอเค ซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะคุณค่อนข้างในช่วงเดือนนี้เนาะแนวโน้มที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มซึ่งอาจจะไม่ใช่เดือนนี้นะครับแต่คุณก็ plan ในเรื่องของการที่จะเรียนต่อหรือสมัครเรียนเพิ่มอาจจะเป็นงานต่อโทต่อคอร์สระยะสั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ up skill ตัวเองประมาณนั้นนะครับซึ่งถามว่าก็ทำได้ดีด้วยสิแล้วเหมือนการเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้นก็จะ flow มากขึ้นเป็นเดือนที่ค่อนข้างสวยงามอีกเดือนหนึ่งสำหรับคุณนะครับต้องบอกก่อนเลยอ่ะขอดูในเรื่องของการงานหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชาวเมษ Seven of Pentacles การงานนะ เมื่อกี้เหมือนออกเสียงผิดเหมือนกันเงินหรือพูดว่าการเงินหรือเปล่าแต่ถามว่าในเรื่องของงานเนาะส่วนใหญ่อะปัญหาและอุปสรรคอะมันก็มีนะครับแต่มันก็จะค่อยคลี่คลายของมันไปด้วยตัวของมันเองแต่ว่ามันก็ต้องไฟท์กับคนนิดนึงอะเนาะช่วงเดือนนี้ แต่ถามว่าโดยรวมอะ บางคนอะต้องบอกก่อนว่ามี plan ในเรื่องของการที่จะ อยากออกจากงานนะอันนี้พูดตรงๆบางคนเนาะก็ลอง handle ตัวเองดีๆนะครับปัญหาอุปสรรคมันมีหลายอย่างหรือบางคนอ่ะมีการที่บางทีอยากทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแต่มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนนี้มันอาจจะต้องดูลู่ทางหรืออะไรหลายอย่างหรือมันอาจจะต้องหาเหมือนเป็นการสำรวจตลาดอะว่าตอนนี้ target อะไรเขากำลังต้องการอยู่ทางตลาดของ ในสังคมปัจจุบันเนี้ยนะครับว่าเขาต้องการอะไรนะครับกลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครอะไรเงี้ยอาจจะต้อง survey หรือ research เยอะนิดนึงนะครับก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ การเงิน The World ขึ้นมานะครับส่วนใหญ่อะเงินที่มาน่ะจะมาจาก งานออนไลน์นะ แล้วมันเหมือนกับว่าแต่ส่วนใหญ่มันเหมือนกับว่าคุณก็จะเสียไปกับ อย่างแรกก่อนเนาะระวังนิดนึงในเรื่องของการที่บางทีเราจะไปไหนอะไรยังไงวางแผนในเรื่องของการใช้ตังค์นิดนึงนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็รัดเข็มขัดบ้างก็ดีนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญหรือเป็นการที่บางทีอ่ะ อย่างที่บอกเนาะบางคนแผนในเรื่องของการเรียนต่อเพราะฉะนั้นอ่ะคุณอาจจะเก็บตังค์ไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยก็ได้นะครับแต่ถามว่าเงินอ่ะคุณเข้ามาหลากหลายทางแล้วบางคนเหมือนมันจะได้เงินค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรอย่างนี้ด้วยไงแล้วเนี่ยมีขึ้นมาอีกพอดีว่าเปิดขยายให้เนาะนะครับว่าเขารอคอยอะไรนะครับก็เป็นลักษณะของการที่รอคอยพวกเงินคอมมิชชั่น หรือเป็นเงินที่บางทีคุณอาจจะ รอมานานแล้วอ่ะ เหมือนรอคอยมานานหรือมันตกผลึกในเรื่องของการเงินมานานซึ่งคุณก็มีโอกาสที่จะได้นะครับหรือเป็นกรณีว่าถ้าเกิดว่าใครให้ใครยืมตังค์ก่อนนั้นเนี่ยก็โชคดีว่าได้คืนนะครับ มีโอกาสที่จะได้คืนเนาะก็ยินดีด้วยละกันถ้าเป็นกรณีว่ามีใครติดหนี้อยู่แล้วก็มีคนเอามาคืนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ สำหรับสุขภาพเนาะสุขภาพเนี่ยต้องบอกก่อนว่าระวังในเรื่องของทรวงอกอะครับทรวงอกหัวใจเส้นเลือดตีบอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงหรืออาจจะมีการผ่าตัดช่วงหน้าอกหรืออะไรเงี้ยความดันโลหิตสูงอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะ ความดันความเครียดสะสมเนี่ยแล้วบางคนเป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้วยที่ค่อนข้างจะหนักและค่อนข้างจะแรงเป็น heat stroke หรือเป็นเนาะอย่างที่บอกว่าก็มีความดันเป็นอะไรอย่างเงี้ยแพ้แดดหรือบางทีเป็น heat stroke อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา เป็นลมแดดเป็นอะไรอย่างเงี้ย วูบได้นะครับบางทีก็วูบได้เลยหรืออะไรเงี้ยหรือสำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนาะก็อาจจะต้องนิดนึงอาจจะมีในเรื่องของไขมันพอกตามตัวบางคนเป็นซิสอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังด้วยนะครับก็ต้องดูดีๆเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ ไพ่ออราเคิล4ใบเนาะ สำหรับชาวเมษนะครับ โอเค ใบแรกก่อนนะ เดี๋ยวขอเรียงก่อน <laughs> โทษทีก็เลย slow motion ไปนิดหนึ่งนะครับCatch your breath เนาะ อย่างแรกก่อนเลย โดยมีความรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะ บางคนน่ะมันมีเรื่องของการรับงานขึ้นมาค่อนมาเยอะเนาะ ก็อย่างแรกก่อนเลย ขอให้รู้จักปฏิเสธคนไปบ้างนะครับ <laughs> บางอย่างอ่ะช่วยได้เท่าที่จำเป็นนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ เรื่องงาน เรื่องเงิน หรืออะไรก็ตามเนาะ ช่วยใครได้ก็ช่วยเท่าที่จำเป็นนะครับ เพราะมันเหมือนกับว่าบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองไป หรือบางที ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็อาจจะแบบ เราอาจจะเสีย เราอาจจะเป็นการกรองคนได้เลยนะ ว่าแบบคนไหนมาดีกับเรา คนไหนมาไม่ดีกับเรา หรือแม้กระทั่งเรื่องการทำงานด้วยนะ พอดีมันตีขึ้นมาเนาะ เพราะเนี่ย นะครับ ขึ้นมาแต่แรกเลย มันเหมือนกับว่าคุณจะเซนส์คุณค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ว่าใครที่เข้ามาในช่วงเดือนเนี้ย มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนิดนึงนะครับ แล้วขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองนะ เหมือนคุณจะคิดถูกด้วยสิ ไม่ว่าเรื่องอะไร นะครับ Adventure เนาะ ผจญภัยในที่นี้หมายถึงว่าบางทีอาจจะต้องให้เวลากับตัวเองเนาะ ในเรื่องของการที่ เรียนรู้ใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางคนน่ะ ก็อย่างที่บอกว่าบางทีมันมีในเรื่องของการที่คิดที่จะต่อยอดขยับขยายหรืออะไรก็ตามเนาะ หรือเป็นการที่เปลี่ยนสายงาน เปลี่ยน skill อะไรอย่างเงี้ยของตัวเอง ก็ดูดีๆแล้วกันว่าสามารถไปใน way ไหน แล้วมันถูกจริตหรือถูกใจกับคุณ หรือแม้กระทั่งการเรียนต่อเนาะ ขอให้มันตรงกับสิ่งที่ 1 เราใช้ในการ up skill การทำงาน หรือเป็นการที่เราอยากลองเปลี่ยนสายงาน แต่ว่าเราไม่มีความรู้ตรงนั้นเนาะ เราก็อาจจะไปอุดรอยรั่วตรงนั้นด้วยการที่อ่ะเรามาเรียนเพิ่ม เราลองทำงานอะไรแบบนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือศึกษาข้อมูลก่อนที่จะไปทำนะครับ Empowerment จริงๆคุณเป็นคนที่ ทำงานเต็มศักยภาพนะสำหรับชาวเมษอะ ไม่ต้องเอาตัวโดนนะ ก็เอาไม่ได้ด้วย เพราะว่าคนละอย่างที่บอกว่าลัคนาอื่น ราศีอาจจะใช่แต่ลัคนาอื่นนะ ต้องบอกก่อนเลย นะครับ แต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัวคนที่เป็นชาวเมษแบบเพียวๆเลยนะ ที่เป็นลัคนาเมษจริงๆอ่ะ ค่อนข้าง จริงๆเป็นคนเก่งนะทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน แนวคิดความคิดความอ่านความสามารถหรืออะไรก็ตามเนาะเท่าที่โดรู้จักนะ เก่งมากๆและเป็นคนละเอียดด้วยนะครับ เป็นคนละเอียดในการทำงานรอบคอบหรืออะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะ แล้วเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนทำงานที่ โอ้โหต้องเรียกว่าบุกลุยสู้อ่ะเก่งมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้เนาะแต่ถามว่าคุณเก่งอยู่แล้วคุณมีความสามารถรอบด้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โดยรวมค่อนข้างดีอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับBe true to your heart เนาะถามใจตัวเองในทุกๆ ครั้งนะครับ ที่จะต้องตัดสินใจอะไรว่าทางนั้นมันใช่หรือมันเหมาะกับเราจริง ๆ หรือเปล่า เพราะบางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นการ อยากลองเนาะอยากลอง อยาก ฝึกฝนอยากทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณตั้งใจและแน่วแน่กับมัน ไม่ใช่คุณอยากทำไปกลางคันแล้วก็เลิกอะไรเงี้ยทำแล้วก็เลิกทำแล้วก็เลิกอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ มันเหมือน มันแทนที่มันจะต่อเนื่องมันจะ อะไรเงี้ยคือเข้าใจนะบางช่วงมันก็มีช่วงที่เราท้อเรามีความรู้สึกว่าอยากถอดใจกลางทางอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างไม่ต้องไปไหนไกลหรอกก็โดนี่แหละบางอย่าง <laughs> บางช่วงเนาะด้วยความที่เราพอเราต้อง manage เวลาเองทำอะไรเองอะเนาะหลังบ้านนะ <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าช่องเราจะรักษาได้ไหมแต่สุดท้ายก็พยุงมันมาจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ได้ตามนั้นจริงๆนะ เพียงแต่ว่าเราไม่หยุดทำเท่านั้นเอง เราไม่หยุดทำนะครับ ทำไปเถอะถ้ามันเป็นความสุขของคุณและมันเป็น อะไรที่ทำให้คุณพึงพอใจอ่ะ มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับชาวเมษนะครับมีความสุขมากๆนะโชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ